รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ The IDOL คนบันดาลใจกับเศรษฐกิจไทยสร้างสรรค์ครับ เรายังอยู่ในช่วงเวลาของเทปพิเศษที่เราร่วมกับทางกรมทรัพย์สินทางปัญญากระทรวงพาณิชย์ ที่จะนำเสนอให้คุณผู้ชมได้ดู 17 บุคคลที่จะสามารถสร้างแรงบันดาลใจให้คุณผู้ชมนั้นเกิดความคิดสร้างสรรค์จากทั้งหมด 15 อุตสาหกรรมสร้างสรรค์ด้วยกันครับ ซึ่งโครงการนี้ก็อยู่ภายใต้นโยบายของรัฐบาลในตอนนี้ ที่อยากจะผลักดันให้เศรษฐกิจของบ้านเรานั้น เติบโตไปในอนาคตภาคหน้าด้วยความคิดสร้างสรรค์นะครับหนึ่งใน 17 คนที่เราจะนำเสนอให้คุณผู้ชมได้ดูในวันนี้ เป็นบุคคลที่นำความคิดสร้างสรรค์ของเขานั้น ออกมาใช้ในรูปแบบที่สามารถจับต้องได้จริง ๆ ครับ ถ้าพูดกันจริง ๆ แล้วความคิดสร้างสรรค์ในมุมมองของหลาย ๆ คนก็น่าจะเป็นเรื่องของนามธรรมที่ไม่สามารถจับต้องได้ใช่ไหมครับ แต่เขาผู้นี้ทำให้มันกลายเป็นรูปธรรม และสามารถจับต้องได้จริง ๆ ด้วยการที่ตัวเองมีอาชีพเป็นสถาปนิกเนี่ยแหละครับ มาดูกันครับว่ากระบวนการความคิดของสถาปนิกผู้นี้ ในยามที่เขาเจอจุดวิกฤต ในช่วงเวลาที่เศรษฐกิจนั้นตกต่ำที่สุด สถาปนิกผู้นี้สามารถนำพาบริษัทของเขารอดพ้นมาได้อย่างไร ไปชมชีวิตที่น่าสนใจของพี่ด้วงดวงฤทธิ์ บุนนาคกันเลยครับ สนับสนุนโดย Full LED Slim TV ครั้งแรกจาก LG Infinia กรมทรัพย์สินทางปัญญา
ผมเปิดออฟฟิศในจังหวะซึ่งคนอื่นเขาไม่เปิดกันอ่ะผมเปิดตอนจังหวะของปี 40 ซึ่งเศรษฐกิจลงเหวกันหมด ถ้าเราเริ่มธุรกิจเราจากจุดที่ต่ำสุดเนี่ยมันไม่มีทางต่ำกว่านี้ ถ้าเรารอด 40 ไม่ได้เนี่ยที่เหลือไม่มีอะไรยาก แล้วถ้าเกิดตลาดมันเริ่มโตเนี่ยเราจะโตพร้อมตลาด ผมไม่ได้เป็นคนเก่งนะ แล้วก็ผมไม่ได้เป็นคนที่ฉลาด แต่ผมเป็นคนที่ขยันและอดทน ความคิดสร้างสรรค์ไม่ใช่เรื่องของพรสวรรค์ เป็นเรื่องของการฝึกฝน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่ด้วงนะฮะดวงฤทธิ์
ฮะ
บุนนาคจริงๆแล้วพี่ด้วงก่อตั้งบริษัทนี้มานานแค่ไหนแล้วครับ
ก็ปีหน้าคงครบ 12 ปีแล้วครับ
12 ปีแน่นอนละครับจะเป็นสถาปนิกได้จะต้องเรียนมาทางด้านนี้โดยเฉพาะ
12 ครับ
ตอนเด็กๆมีความใฝ่ฝันว่าอยากที่จะเรียนด้านนี้มาตั้งแต่แรกเลยหรือเปล่าครับ
ก็จริงๆผมว่าเหมือนเด็กทั่วๆไปนะฮะ ตอนที่เด็กมากๆก็คงไม่รู้หรอกนะฮะว่าสถาปนิกคืออะไรก็รู้จักนักวิทยาศาสตร์บ้างรู้จักนักบินอวกาศอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ อืม เออ
ก็อยากจะเป็น พอเริ่มโตขึ้นก็จะเริ่มรู้สึกว่าอยากเป็นนักนิวเคลียร์ฟิสิกส์มีความใฝ่
ครับ แบบไอน์สไตน์
ไม่ถึงขนาดนั้นนะฮะแต่ว่ามีความใฝ่ฝันคือสนใจเรื่องอะไรประมาณนี้แล้วก็พอค้นพบว่าตัวเองไม่ชอบวิชาเคมีเลย ช่วงท้ายเลยก่อนเรียกว่าม.6 หลังจากเลือกคณะอะไรเราก็ตัดสินใจที่จะเลือกสถาปัตย์นะฮะคืออยากจะเป็นสถาปนิกละ
อืม ทำไมอ่ะ
คือจริงๆมาดูแล้วเนี่ย ลักษณะของตัวตนของเราเนี่ยมีส่วนผสมระหว่างศิลปะกับวิทยาศาสตร์พอสมควรคือเราเป็นคนที่สนใจเรื่องของวิทยาศาสตร์มากแต่ว่าก็มีความสนใจเรื่องของศิลปะเด็กๆวาดรูปประกวดได้รางวัลอะไรประมาณนี้นะครับดูจากสิ่งที่เราเป็นแล้วเนี่ยส่วนผสมแบบนี้เนี่ยน่าจะเป็นสถาปนิก
ครับ อืม อืม ตอนที่พี่ด้วงเด็กๆมีเลโก้ป่ะมีต่อเลโก้ป่ะพี่ต่อป่ะ
มี ต่อจริงแล้วที่บ้านสมัยก่อนก็ของเล่นน้อย
ครับ
ก็จะมีของเล่นหลักๆที่เล่นอยู่ประจำก็ไอเลโก้นี่แหละ
ต่อเป็นอะไรบ้างครับยานเป็นตึกเป็นอะไร
จริงๆคือปกติไอ้เลโก้เนี่ยเขาก็จะมีวิธีต่อให้มาเขาก็จะมีรูปให้ว่าต้องต่อเป็นรูปนี้รูปนี้เนี่ยเราไม่เคยต่อแบบนั้นเลย
อืม เออ
คือเราก็จะต่อเป็นอะไรบางอย่างซึ่งเราคิดของเราเองตลอดเวลา
นั่นอาจจะเป็นที่มาที่ไปว่าทำไมช่วงสุดท้ายของชีวิตมัธยมถึงเลือกที่จะเรียนต่อทางด้านสถาปัตย์พอเข้าไปจริงๆชอบไหมครับ
ครับ ใช่ใช่ ก็เข้าไปครั้งแรกเนี่ยตกใจนะฮะเพราะว่าจริงๆแล้วเราไม่ได้เตรียมตัวมาเท่าที่คนอื่นเขาเตรียมคือเราไม่รู้เลยว่าเข้าไปแล้วเขาต้องเรียนอะไรบ้างพอเข้าไปชีวิตเปลี่ยนเลยนะครับจากที่เคยเป็นคนที่ขี้อายก็จะต้องไม่ขี้อายนะครับจะต้องเพราะว่าคณะเขามี
อืม เพราะ
เงื่อนไขของกิจกรรมเนี่ยเยอะทำงานร่วมกับคนอื่นเยอะในช่วงที่เราอยู่ที่คณะเนี่ยเราก็ได้ทำมีโอกาสทำทั้งเรื่องของงานกิจกรรมต่างๆครบนะฮะโดยเฉพาะยิ่งละครเราเข้าไปมีส่วนร่วมเยอะเหมือนกันก็ได้เล่นละครบ้างได้เขียนบทได้แต่งเพลงอะไรบ้างก็สนุกดีในขณะเดียวกันที่เรียนที่จุฬาเนี่ยก็ทำกิจกรรมของมหาวิทยาลัยด้วยนะครับผมทำกิจกรรมของสภานิสิตจุฬาเนี่ยจนทั้งสุดท้ายก่อนจะจบเนี่ยได้เป็นเลขาธิการสภานิสิตจุฬาเพราะฉะนั้น
กิจกรรมเยอะมั้ย อืม อืม
จากคนที่เคยแบบขี้อายก็เลยรู้จักคนไปหมดเลย
สาวๆรุมจีบด้วยป่ะครับ
ตอนนั้นหน้าตาไม่หล่อแบบเปอร์ฮะตอนนั้นหน้าตา
ว่าแต่ตอนนี้พี่หล่อมากเลยนะ
ขอบใจมากเลย <laughs> ช่วยกันมากนะก็จริงๆไม่ค่อยได้สนใจนะพูดจริงๆเพราะว่าก็เรียนหนักมากนอนแทบจะไม่ได้นอนเวลาเราเรียนแล้วทำเรื่องเรียกว่าโปรเจกต์นะฮะมันมีเรื่องต้องคิดเยอะนะครับแล้วเวลาคิดก็ไม่ค่อยจะทันก็ต้องอดนอนเพื่อจะคิดมันทำมันให้จบนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องปกติของวิชาชีพถึงจบมาแล้วทุกวันนี้นะฮะทำงานมา20กว่าปีก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่
<laughs> ครับ ครับ ตอนที่เรียนเราอยู่คะแนนดีกว่าเพื่อนไหมครับ
ตอนจบคะแนนเป็นอันดับที่ประมาณที่3ที่4ของคณะฮะก็ได้เกียรตินิยมแต่ตอนโปรเจกต์แรกนี่ได้
ได้เกียรตินิยม
F นะฮะอาจารย์แบบร่อนลงพื้นเลยบอกว่าใช้ไม่ได้แย่มาก
สาเหตุเพราะว่า
ก็ไม่รู้เขาทำกันยังไงคือไม่รู้เขาเรียนกันยังไงคือเราก็ทำไปตามความรู้สึกแบบที่เราเรียนมาสมัยมัธยมแต่ปรากฏว่ามันจริงแล้วมัน มีกลไกของมันมันมี pattern ของมันที่ต้องทำแล้วเราไม่ได้ทำตามนั้นอาจารย์เขาก็ไม่รับเขาก็โยนทิ้งนะ
วันนั้นเนี่ยวันนั้นรู้สึกอะไรไหมฮะ
จริงๆ F ชิ้นนั้น
โดนร่อนไป
F ชิ้นนั้นนี่ก็มีความหมายนะฮะเพราะเราก็รู้สึกว่าเราต้องเอาชนะมันให้ได้เราจะต้องกลับมาให้ได้สุดท้ายอย่างตอนที่ผมจบวิทยานิพนธ์ผมก็ A เพราะฉะนั้นก็คือว่าเราก็พลิกกลับมาได้เพราะจริงๆแล้วทุกคนมันไม่ได้มาจากความเก่งทั้งหมดหรอกมันเริ่มต้นจาก
อืม
F ได้แล้วสุดท้ายผมก็จบ A ได้เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยมันอยู่ที่ความตั้งใจมาก โอ้ยตอนที่อยู่บริษัทเก่านี่ทำคอนโดเป็นว่าเล่นเลยฮะ 30 ชั้นนี่ทำไปหลายตึกเลยพอตอนมาเปิดออฟฟิศตัวเองเนี่ยงานแรกที่ออกแบบเนี่ยเป็นห้องน้ำ1ห้อง
อืม
<laughs>